สวัสดีตอนเช้าพี่น้องทุกๆท่านนะครับเช้าวันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวด้วยรากฐานแห่งความเชื่อของคริสเตียนชุดที่หก รู้จักพระคุณความรอด อี พี ที่สี่สิบห้า หลักประกันแห่งความรอด ให้เรามาอ่านยอห์นบทที่สิบข้อที่ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้าด้วยกันนะครับ
เราให้ชีวิตนิรันดร์แก่แกะทั้งหลาย แกะเหล่านั้นจะไม่มีวันพินาศ และจะไม่มีใครแย่งชิงแกะนั้นไปจากมือของเราได้ พระบิดาของเราผู้ประทานแกะนั้นให้แก่เราทรงเป็นใหญ่กว่าทุกสิ่ง และไม่มีใครสามารถชิงไปจากพระหัตถ์ของพระบิดาได้
พี่น้องครับเช้าวันนี้เราจะมาไขควงเรื่องหลักประกันแห่งความรอด ในชีวิตคริสเตียนบางคนชัดเจนในความรอดและมั่นใจในความรอด แต่บางคน ไม่ไม่เคยชัดเจน และไม่มั่นใจ เดี๋ยวก็รู้สึกว่าตนเองได้รับความรอดแล้ว เดี๋ยวก็รู้สึกว่าตนเองอาจจะสูญเสียความรอด พี่น้องครับเรามาดูใน หลักประกันแห่งความรอดว่าในพระคัมภีร์ที่ได้เปิดเผยให้กับเราความรอดพระคุณความรอดที่เราได้รับนั้นเป็นอย่างไร สิ่งที่หนึ่ง หลักประกันแห่งความรอดอันที่หนึ่งคือ หลักประกันของพระบิดา ในยอห์นบทที่สิบข้อที่ยี่สิบเก้าบอกว่า ไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดสามารถแย่งเราออกจากพระหัตถ์ของพระบิดา ในที่นี้ได้บอกเราว่าเมื่อคนคนหนึ่งต้อนรับพระเยซูคริสต์ได้คืนดีกับพระบิดาคนคนนี้อยู่ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์แล้ว และไม่มีผู้หนึ่งผู้ใด ที่สามารถแย่งชิงออกจาก พระหัตถ์ของพระบิดา สอง หลักประกันของพระเยซูคริสต์ ในยอห์นบทที่หกข้อที่สามสิบเก้าถึงข้อที่สี่สิบ บอกว่า น้ำพระทัยของผู้ที่ใช้ข้าพระองค์มา คงที่พระองค์ทรงประทานให้กับข้าพระองค์นั้นจะไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดสูญหายหรือสูญเสีย ใน วันสุดท้ายเขาจะฟื้นคืนชีพ ฉะนั้นน้ำพระทัยของ พระบิดา คือ คนที่ เชื่อในพระเยซูคริสต์ ที่มอบให้กับพระเยซูคริสต์แล้วจะไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดสูญหายสูญเสียหรือพินาศ ยอห์นบทที่สิบข้อที่ยี่สิบแปด พระองค์ได้ประทานชีวิตนิรันดร์ให้กับเรา และเขาทั้งหลายก็จะไม่พินาศอีกต่อไป สิ่งที่คำที่สำคัญ ไม่มีใครที่จะแย่งเขาออกจากมือของเรา ไม่มีใครที่จะแย่งชิงเราออกไปอีก ฉะนั้นนี่เป็นหลักประกันแห่งความรอดที่มาจากพระเยซูคริสต์ ยอห์นบทที่ยี่สิบห้าบทที่ห้าข้อที่ยี่สิบสี่บอกว่าเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลาย ความจริงนี้ที่นี้เป็นการ ยืนยันครับ เป็นการยืนยันเป็นการหลักประกันหรือเป็นการสัญญา ผู้ที่ได้ยินเราและเชื่อเรานั้น เขาจะมีชีวิตนิรันดร์เขาจะไม่ถูกตัดสินโทษอีกเขาได้ออกจาก ความตายสู่ชีวิตแล้ว ฉะนั้นออกจากความตายสู่ชีวิตแล้วแล้วก็จบแล้วครับ เสร็จแล้วจบแล้ว ได้รับชีวิตแล้วได้ออกจากความตายแล้ว อำนาจแห่งความตายครั้งครั้งที่สองจะไม่มีสิทธิ์ไม่มีส่วนในชีวิตของเขาแล้วและความตายครั้งที่หนึ่งผลสุดท้ายก็พระองค์จะจัดการให้ฉะนั้นออกจากความตายสู่ชีวิตแล้ว สาม พระวิญญาณบริสุทธิ์ เป็นผู้รับประกัน เมื่อผู้หนึ่งผู้ใดยอมรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ชนะสุดจิตใจของเราพระองค์รู้ว่าคนไหน มีพระเยซูคริสต์แล้วต้อนรับพระเยซูคริสต์แล้วในเวลานั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เขาบังเกิดใหม่หรือว่าชำระจิตวิญญาณของเขาให้บริสุทธิ์และให้เขาเข้าสู่ใน พระวรากายของพระเยซูคริสต์ และพระวิญญาณบริสุทธิ์จะประทับตาในชีวิตของเขา และจะทรงสถิตอยู่ในของเขาจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงอีก ฉะนั้นในยอห์นบทที่สิบสี่ข้อสิบหกถึงสิบเจ็ด พระวิญญาณบริสุทธิ์จะสถิตอยู่กับเราสึกสึกไปบินิจ เอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อสิบสาม สิบสี่ นั้นบอกว่าผู้ที่ เชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์พระวิญญาณบริสุทธิ์ประทับตา พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นข้ามัดจำในชีวิตของเขา หมายความหมายความว่าประทับตาและมัดจำไว้ว่านี่เป็นคนของเรา ฉะนั้นคนที่ต้องรับพระเยซูคริสต์จริงๆคนที่บังเกิดใหม่แน่นอนว่ามีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในชีวิตของเขา ถ้าไม่มีพระวิญญาณอยู่ในชีวิตของเขาเขาก็ไม่ไม่ใช่เป็นคนของพระองค์ลงบทที่แปดข้อที่เก้า ตอนนี้เรามาดูในจุดที่สี่ หลักประกันแห่งสัจธรรม ในฮีบรูบทที่เก้าข้อที่ยี่สิบแปด นั้นบอกว่า เช่นกันพระเยซูคริสต์ได้ถวายพระองค์เองครั้งเดียว และ วันหนึ่งพระองค์จะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่งในวันนั้นจะไม่เกี่ยวข้องกับความบาปแต่จะรับผู้ที่รอคอยพระองค์ได้กลับบ้าน ในฮีบรูบทที่สิบข้อที่สิบสี่ เพราะพระองค์ได้ถวายพระองค์เองครั้งเดียว ก็ให้ผู้ที่ ได้รับความบริสุทธิ์นั้นสูงสมบูรณ์เป็นนิจ หมายความว่าเราได้ สู่ความบริสุทธิ์เราได้เป็นผู้บริสุทธิ์ เราได้เป็นผู้ชอบธรรมไม่ใช่การกระทำของเราแต่เป็นการกระทำของพระองค์ ความชอบธรรมของพระองค์การไถ่ของพระองค์อยู่ในตัวของเราพระเจ้านักเราเป็นผู้บริสุทธิ์เป็นผู้ชอบธรรมและที่สำคัญที่สุดบอกว่าสมบูรณ์เป็นนิจ สมบูรณ์แล้วและสมบูรณ์เป็นนิจ ห้า หลักประกันอีกด้านหนึ่งคือเราสามารถที่จะดูได้ตรงเองว่า ในจิตใจลึกๆของเรา เรามีสันติสุขแห่งการอภัยโทษที่มาจากพระเจ้าไหม ฉะนั้นทุกคนที่ต้อนรับพระเยซูคริสต์ ความบาปของเขาถูกอภัยโทษแล้วความบาปของเขาถูกยกเสียแล้ว ในกิจการบทที่สิบข้อที่สี่สิบสาม และโรมบทที่ห้าข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สอง ผู้ผู้ที่ เชื่อในพระองค์เขาก็ได้เป็นผู้ชอบธรรม และเขาก็ได้คืนดีกับพระเจ้า ฉะนั้นการคืนดีนั้นเป็นประสบการณ์ จิตวิญญาณของเรา จิตสำนึกของเราจะมีสันติสุขที่ไม่ต้องกลัวความบาปอีกต่อไปเพราะพระองค์ได้ชำระเราแล้ว หก ในโรมบทที่แปดข้อที่สิบหกบอกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ร่วมกับจิตใจเป็นพยานว่าเราเป็นลูกของพระองค์ พี่น้องทั้งหลายครับ เมื่อเราต้อนรับพระเยซูคริสต์พระวิญญาณบริสุทธิ์มาบังเกิดใหม่เรา และประทับตาเราสถิตอยู่ในชีวิตของเราและยืนยันว่าเราเป็นคนของพระองค์ พี่น้องครับ ถ้าตัวของเรา บอกว่า ผมเชื่อในพระเยซูคริสต์จริงๆแล้ว พระองค์ตายแทนข้าพระองค์ ความบาปของข้าพระองค์ถูกยกเสียแล้ว พระองค์เป็นของข้าพระองค์ข้าพระองค์ก็เป็นของข้าเป็นของพระองค์ ในเวลานั้นพี่น้องครับลองแตะหัวใจของตนเองและถามตนเองว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์ อาเมนไหม พระวิญญาณบริสุทธิ์อาเมนไหมว่าเราเป็นคนของพระองค์จริงๆถ้าเราไม่โกหกตัวเราเอง เราสามารถสัต ถ้าจิตใจของเราสัตย์ซื่อกับตัวของเราเอง เราจะรู้เลยว่าเราเป็นคนของพระเจ้าจริงๆไหม เราเป็นลูกของพระเจ้าจริงๆไหม เพราะ ผู้ที่ต้องรับพระเยซูคริสต์ เขาจะมีสิทธิได้เป็นบุตรของพระเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำพาเขา จะทรงนำเขา และยืนยันภายในว่าคนคนนี้เป็นคนของพระองค์ เจ็ด ในจิตใจจะไม่มีความความกลัวความตายอีกต่อไป และไม่มีไม่กลัวอำนาจของมังซาตังอีกต่อไป ในฮีบรูบทที่สองข้อสิบสี่ สิบห้า เพราะมีคนมากมายด้วยความกลัวยอมตกเป็นทาสของมังซาตัง แต่ผู้ที่ได้รับการไถ่แล้วต้องรับพระเยซูคริสต์แล้วในพระเยซูคริสต์เขามีชัยชนะต่อความบาปชัยชนะต่อความตายชัยชนะต่อมังซาตังแล้วฉะนั้น จิตใจลึกๆของเขาจะไม่กลัวอีกต่อไป ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับเรามีหลักประกันสิ่งเหล่านี้อยู่ในจิตใจของเราไหม ถ้าอยู่ในจิตใจของเรา เราก็จะมีสันติสุขในความรอด เราจะชื่นชมยินดีในความรอดเราจะมีความหวังใจในความรอดเราก็จะอุทิศตนรับใช้พระเจ้าในอาณาจักรของพระองค์ตามความประทาน ตาม ทรัพยากรที่พระองค์ทรงให้เรา และเพื่อนๆครับ ผู้ใดที่ต้องรับพระเยซูคริสต์ เขาจะได้รับความรอดเขาจะได้รับชีวิตนิรันดร์คือไม่พินาศอีกต่อไป ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกๆท่านนะครับ อาเมน